สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก วันนี้เราจะพามาชมพิธีแปงขวัญ แปงขวัญ ของชาวไทยทรงดำนะคะ หรือว่าของลาวโซ่งนั่นเอง อันนี้ก็จะทำหมากพลู เหมือนกับคล้ายๆเรียกว่าพิธีขอหมอ ขอหมอหรือว่าหาหมอนะคะ แล้วก็จุดไฟแบบแบบนี้เลยนำหมากพลู ยาสูบ ห่อใบตองเหมือนอะไรอย่างเงี้ย ให้กับหมอนะคะ พิธีแปงขวัญทำได้ตั้งแต่เด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ นี่เราจะใช้สวิงคบไฟ แล้วก็จะมาหมอจะมาพิทำพิธีหน้าบ้านแบบนี้นะคะ สวิงน่าจะใช้ช้อนขวัญเนาะ แล้วก็สะพายย่ามไม่แน่ใจว่าย่ามมีอะไรบ้าง
อย่างก็ยังนี้
เราก็เพิ่งมาเห็นครั้งนี้ครั้งแรกเหมือนกัน
นี่
พิธีแปงขวัญจะทำต่อเมื่อบ้านนั้นมีคนป่วย มีคนเจ็บ หรือว่าเกิดอุบัติเหตุรถล้ม ก็คล้ายๆกับว่าขวัญหายขวัญกระเจิงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใจเย็นใจเย็นเขาปัญหา
แล้วก็จะนำหมอมาทำพิธีที่บ้าน
เขาเอ่นว่าหมอลำไรไปเป็น
เพื่อเรียกขวัญ
อ๋อ
กลับมาสู่เจ้าของนั่นเอง
เจ้าบ่าว ไหว
ถ้าอธิบายผิดไปบ้าง ยังไงถ้าใครเห็นคลิปแล้วก็มาอธิบายหรือว่ามาคอมเมนต์มาแนะนำมาเล่าสู่กันฟังได้นะคะ ว่าแถวบ้านทำแบบนี้ไหม พิธีแปงขวัญวันนี้เราจะทำให้กับผู้ใหญ่นะคะ เหมือนกับท่านเจ็บออดๆแอดๆประมาณนี้ ของที่ทำพิธีแปงขวัญก็จะมีหัวหมู จะมีขนมมีผลไม้ มีอ้อย มีมัน มีเผือก ประมาณนี้เนาะ ก็จะเตรียมไว้ เตรียมเหล้าขาวไว้ให้กับหมอด้วย หรือใครไม่แน่ใจว่าต้องใช้อะไรบ้าง ก็ติดต่อถามหมอ แล้วหมอก็จะแนะนำให้เราเตรียมไว้ล่วงหน้าเลย
เออก็จะกัน
เออ มาโมจักหนาโมอาโมจักจือเสือตะกอกอเฮือนจุก
ลูกหลานญาติญาติก็จะนำเงินใส่จาน
กุลามุงนาฟ้าเฮือนหล่อนที่อยู่ดียังเป็นยาฟ้าหัวเฮือนยังเป็นไม้เป็นไห้เป็นดินเผา
เพื่อ ปลอบขวัญรับขวัญเนาะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่ให้กับคนป่วยเนาะแล้วก็จะมาผูก
เป็นเงาแห้ง เป็นเงาเป็น ตังยังไข่จางตังคืนยังไข่เจ้าตั้ง
ผูกแขนให้คนป่วยกัน
ไก่ลายไก่ง่ายไก่คนแดงไก่ให้แต่กิ้งบางเสียงจางวังว่าตัวหัวเฮือนยาวสาวปีกไปยินแหงสาวแปลงไปยินดีจีลายไปจะตั้งเขาน้ำไปจะคืนนอนคืนไปจะฟื้น
วันนี้ก็จะมีแต่ลูกหลานญาติญาติที่สนิทกัน มาร่วมพิธีแปงขวัญ แล้วก็ซื้อขนมซื้ออะไรมา
ไหมทั้งแหวน
ไว้ในพาน
หน้าดำทั้งฟ้า
ข้างหน้าเรานะคะ
เพิ่งกับหอมไปคืนมาเต็มเยี่ยมเตา ผมโยหางดำแสงไปดำแสงตั้งปีใน
นี่จะมีเหล้าขาว มีถาด มีหัวหมู มีขนม มีผลไม้ด้วย
กลางนะเอาไปตักปลาเปล่าหันบ่ไหลไปไล่กาเนื้อหันบ่อ้อเที่ยวหันแต่จังหล่อแต่น้ำดำเข่าดำเทียมลืมเลือง
เยอะเลย ขั้นตอนไหนอธิบายผิดไปบ้าง ต้องขออภัยด้วย เพราะวันนี้เราก็เพิ่งมาเห็นครั้งแรกเหมือนกัน หมอก็จะเทเหล้าให้กับผู้ป่วย ได้กินของที่อยู่ในพานทั้งหมดนี้จะให้คนป่วยเป็นคนกิน ก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรเนาะ แต่เขาให้กินทุกอย่างเลย กินหัวหมู กินขนม หมอก็จะท่องไปแล้วก็ให้คนป่วยกินไปเรื่อยเลย น่าจะเป็นการเรียกขวัญเนาะ นี่แล้วก็จะเทเหล้าให้กับญาติๆทั้งหมดที่นั่งล้อมวงกันอยู่นี้ได้กินทุกคน ถ้าคนไหนไม่ดื่มเหล้าไม่ทานเหล้าก็ใช้ดมนะคะ วนกันไปแบบนี้จนครบทุกคน ใครเคยเจอคอมเมนต์มาพูดกันบ้างนะคะ มาบอกกันบ้าง ว่าทำแบบนี้กันไหม
ควันก็เข่าก็กิ้งเทียมล้อก็กินตับก็แปงควันตานิสู่ล้มควันกินผมสู่เนื้อ ควันสู่เรือเงินเก็บมีแค่เล่ามีแฝงควันตาแตกสอง
ไม่ได้ดม
ใส่หมดเลย
สู่ฟังแก่งฟ้าแดดแล่งเล่นฝั่งก็ตรงก็กินตับก็แปง ควันต้องหูหูฟังควันลังน้อยลิ้นจับเข่าอ้อควันหัวควันช่วงนอกควันโอแอะควันช่วงขวงก็กินตับก็แปง ควันสองตาหูหุงแข็งมุงเข่าหน้าเต้าหน้าตาตายตาลืม
คนป่วยก็ยังคงนั่งกินของที่อยู่ในพานเนาะ จนกว่าหมอจะบอกให้หยุด
เอาผู้หญิงไม่ได้ไหล
กินได้ทุกอย่างเลย
แกงกินเข่าลายน้ำแกงกินปลาทางเมืองลายน้ำก็กินตับก็แปงมากินกินเหล่าโคหันกิน
สิ่งที่จะเห็นได้ชัดของชุมชนชาวไทยทรงดำนะคะ
หางมากินเหล่าเนื้อ
ก็จะคือความสามัคคี เวลาเพื่อนบ้านหรือว่าญาติพี่น้องมีงานหรือพิธีอะไรต่างๆนะคะ ทุกคนก็จะมาช่วยแล้วก็จะมา อยู่ห้อมล้อมกันแบบนี้เลย เป็นความรักความสามัคคีที่หาชมได้ยากนะคะ
ปลาจะห่อหมอห่อหาพุ่มปลาจะซุ่มหอซุ่มหาไม้เมื่อทับกินกาดินแหงเห็นกินแต่กินแต้มสายเหลือง เมื่อสู้เจ้ามิงเฮือนมิงปันลันเจ้าเทือนขวัญบุกกาเจ้าลาดลากะการเทือนขวัญฟ้าตูหนังเทือนขวัญยังหัวลงแปลงฟ้าแดดแรงยังสองตีนนอนหญ้าเม็ดหญ้าเมืองลุมเมื่อยากาเม็ดกาเมืองลุมเมื่อยศพี่น้องจอยจำกาลุงตาจอยจำหญ้าว่าจันควายหีว่าจันจอยหีเฮือนขวัญมันก็ห่มอยู่ได้ยังปีไม่แม่นห่มอยู่ได้ยังแกนไม่เฮีย
พิธีแปงขวัญเป็นอีกหนึ่งพิธี ของชาวไทยทรงดำ ชาวไทยทรงดำ ยังมีประเพณีแล้วก็พิธีอีกมากมาย เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้า ถ้าเรามีโอกาสเราจะนำมาให้ชมอีกนะคะ
เอาของกำเลียงเฮือนเนี่ยเนอะ เอาอันนี้เอานี่เอาหอสภาเอานับแล้วก็หอสภาจะได้หมอเขาไป
ปลาปลายหมาเนี่ย
เออผ่านก็แล้วมาจาก
แล้วห่อผ้า อันไหมเอาไว้มัดแขน
เอาก็เอาผ่านหมาขึ้นมาก็เอาผ่านนะก้านกันขาวนั่นเอาลงถุงมามาเราเราจะได้มาหาหมอที่หมอหมอกะทิมั้งอื้ม
โอ
มอบเสือที่
เออเม็ดมัดก็ได้นะแบบนี้
อืมเออเอาเอาสาวก็เม็ดไอ้มาปูนะสาวไปเอาเอาอันนั้นเอาไว้เอาไอ้
เอาฝ่ายไว้
ฝ่ายนั่นไว้มาปูนะเออฝ่ายนั่นไว้มาแขนมาปูสาวไปไว้นอนใส่หัวสักสามคืนนึงแล้วปล่อยออกมาจาก
ฝ่ายเอาไว้มัดแขน
หมอที่มั่งสาม
อ้าว
ถึงไปนะ
เดี๋ยวก็ได้ตัวอยู่นี่นอน
พอถึงเพลงไป
สามถึงเลยนะ
อืม
อาเตียนมาขอมัดนั่น
หมอก็สามคืนนี่ไง
สามคืนเลยพอดีแล้วมั้งนะ
พอแล้ว
มาเออ
เอาอันนี้มาเอาแล้ว อันก็วางก็หมายเอาไว้มัดแขนนะนะเทียน
อ้าวอ้าวมา เออเป็นข่าวเป็นขวัญแล้วก็ผมมาหายอยู่ดีมีแห้งเจ็บเย็ดไอ้หายยังมีถึงกูประจังนักไปรักประจังเหนื่อยเสือเลยบ้างกับประจังเย็นเกิ้งหนาวดาวอ้อบนเจียงคืนกับประจังเจ็บเกิ้งทั้งใสแต่กินแล้วกินดีอยู่ดีหดียังพาหนายยังล้านหดียังฟ้าแผ่นหแหนมเจ็ดจันยังเต่าไปหลังเลยเนอะเขาเนี่ย
โอ้ ใส่เด็กก็หมอก็บอกไอ้เด็กออกไปตั้งนานแล้วนะหมอ
เอาไปแล้วแล้วนะ เออมา
เมื่อเสร็จพิธีแล้วก็ขั้นตอนต่างๆ หมอก็จะเป็นคนผูกแขนให้กับ คนที่แปงขวัญก่อนนะคะ แล้วก็จะให้ญาติๆพี่น้อง ผูกต่อกันมา
หมอกำลังตาม
เฮ้ยเด้อ
วันเลย
ตายมึงต้องรับผิดชอบรับสาวกันนะ
บ่ร้าน เก็บของเวนมาเห่านะบ่ร้านพูด
แจ้งกำนันได้เลย
มันรอที่มาเลยมันหูจักเวลาอยากกูจะเอ็ดเลนกูจะมีรถอะไรเนี่ย เออ
ละสามโมง
ยังอ้าวใครมัดก็มัดกันที่เนี่ยเอ้า
ไปตั้งนอ
หลังจากที่ผูกแขวนให้กับผู้ที่แปงขวัญเสร็จ ญาติพี่น้องก็จะร่วมรับประทานอาหารด้วยกันนะคะ ขนมนี้ก็จะแบ่งๆกันไปทุกคนเลย คลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ